ปวดหัวเป็นโรคอะไรได้บ้าง ปวดหน้าผากและขมับทั้งสองข้าง ร้าวมาด้านหลังศีรษะ ต้นคอ บ่าไหล่ เกิดจากกล้ามเนื้อตึง และเกิดจากความเครียด ปวดขมับด้านใดด้านหนึ่ง ร้าวมากระบอกตา คลื่นไส้อาเจียน เวียนศีรษะตาลาย เห็นแสงเป็นแฉกๆ เกิดจากโรคไมเกรน ปวดโหนกแก้มสองข้าง มาดั้งจมูก เกิดจากโรคไซนัสอักเสบ ปวดหน้าใบหู ปวดมากเวลาเคี้ยวอาหาร เกิดจากกรามอักเสบ ปวดหัวรุนแรงมาก คอแข็ง การมองเห็นผิดปกติ ชา แขนขาอ่อนแรง เกิดจากโรคร้ายแรง เช่น โรคหลอดเลือดสมอง เนื้องอกสมอง เยื่อหุ้มสมองอักเสบ ถ้ามีอาการเหล่านี้ให้รีบนำส่งโรงพยาบาล ปรึกษาปัญหาสุขภาพที่ประกายเภสัช ร้านยาโดยเภสัชกร อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม โทร ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม สอง ห้า